สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ Raikoonya Farm นะครับพาท่านผู้ชมนะครับมาดูพื้นที่นะครับที่ทาง Raikoonya Farm นั้นได้เตรียมไว้เพื่อที่จะปลูกหญ้าเนเปียนะฮะ เดี๋ยวท่านผู้ชมนะครับดูรอบๆเลยนะฮะ ท่านผู้ชมนะครับอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะนะครับ Raikoonya Farm นะครับให้ดูอะไรเนาะนะฮะ จริงๆแล้วนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่นะครับไม่ได้นะครับราบเรียบเสมอกันตลอดทั้งแปลงแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เดิมทีนั้นนะครับที่ตรงนี้นะครับเป็นพื้นที่นะครับลาดเอียงนะฮะท่านผู้ชมครับ เอียงจาก ทิศตะวันตก ไปทางทิศตะวันออกนะครับ ดังนั้นนะครับเวลาเรา ให้น้ำนะครับหรือเวลาฝนตกนะครับ น้ำจะไหลนะครับจากทิศตะวันตกไปทางทิศตะวันออกนะฮะ แล้วก็จะไหลนะครับกระจัดกระจายไปทั่วแปลงฮะ ซึ่งปัญหานี้นะครับ เป็นปัญหากับการปลูกหญ้าเนเปียนะครับ เพราะว่าการปลูกหญ้าเนเปียนั้น ถ้าจะให้หญ้าเนเปียเจริญเติบโตได้ดีนั้น น้ำจะต้องทั่วถึงนะฮะ ดังนั้นนะครับจึงเป็นที่มานะครับของการปรับปรุงนะครับพื้นที่ เพื่อปลูกใหม่นะฮะท่านผู้ชมครับ Raikoonya Farm ได้ นำรถไถนะครับเข้ามาปรับที่นะครับให้เสมอกันนะฮะ ท่านผู้ชมจะเห็นว่านะครับพื้นที่นั้นนะครับราบเรียบเสมอกันทั้งแปลงเลยครับท่านผู้ชมครับ พื้นที่ตรงนี้เนี่ยนะครับ Raikoonya Farm นั้นได้ทดลองแปลงนะครับด้วยการปลูกข้าวโพดไปแล้วนะครับ1รุ่นนะฮะ ซึ่งนะครับตอนนี้นะครับ ข้าวโพดนะครับถูกตัด ออกไปหมดแล้วนะฮะ นำไปบดนะครับให้วัวกินเสร็จสับเรียบร้อยนะฮะ หลังจากนี้ไปนะฮะ ก็จะเป็นการปลูกหญ้าเนเปียนะครับแบบจริงๆจังๆฮะ ซึ่งวันพรุ่งนี้นะครับทาง Raikoonya Farm นะครับได้นัดหมายนะครับให้รถไถนะครับเข้ามานะครับไถนะครับเพื่อที่จะเตรียมแปลงเพาะปลูกนะฮะ ซึ่งนะครับในวันพรุ่งนี้นะครับวันที่รถไถเข้ามานะครับทาง Raikoonya Farm นะครับจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูการไถนะครับการเตรียมแปลงอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ว่า เราจะ ทำอย่างไรกันนะฮะ ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ได้ติดตาม รับชมกันนะครับ โดยตลอดนะฮะซึ่งนะครับ หากเป็นข้อมูลที่มีประโยชน์นะครับ Raikoonya นะครับดีใจนะครับที่ เป็นศูนย์กลางนะครับการกระจายความรู้นะครับไปยังที่ต่างๆนะฮะ เพื่อที่นะครับท่านผู้ชมนั้นจะได้นำความรู้ไปปรับปรุง ดัดแปลงนะครับ เพื่อพัฒนาวิชาชีพของเรานั้นให้เจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะฮะท่านผู้ชมครับ แต่หากว่าท่านนะครับรู้อยู่แล้วนะฮะ ทาง Raikoonya Farm ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับที่ได้มาเยี่ยมชมให้กำลังใจกันนะฮะ ซึ่งนะครับหากมีความเคลื่อนไหวนะครับมีอะไรคืบหน้านะครับ ในฟาร์มนะครับ Raikoonya Farm ก็จะ เอามานำเสนอนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมกันนะครับพร้อมๆกันนะฮะเพื่อที่จะ พัฒนาวิชาชีพของเรานะครับให้เจริญยิ่งขึ้นไปนะฮะ หากมีสิ่งใดนะครับที่ผิดพลาดนะครับหรือท่านผู้ชมนะครับอยากจะเพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะคอมเมนต์นะครับมาใต้นะครับ วิดีโอนะครับชุดนี้ได้เลยนะฮะไม่ว่ากันนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ขออย่างเดียวฮะ รบกวนขอเป็นคำสุภาพนิดหนึ่งฮะ มีอะไรก็สามารถบอกกล่าวติติงนะครับทักท้วงนะครับกันมาได้เลยนะฮะเรานะครับอยู่ในวิชาชีพเดียวกันนะครับเราเป็นเพื่อนกันเราเป็นญาติกันเราเป็นพี่น้องกันนะฮะวันนี้ Raikoonya Farm คงต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับโอกาสหน้า เรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับ